แม่ก็เลย อยากจะมาขอยืมเงินลูกสักหน่อย
ฟาง แม่เห็นไหมฟางกดผมแล้วเนี่ย ใครมา เดี๋ยวพี่ไปดูนะ เอาแม่แม่มาได้ยังไงเนี่ย
อ้าว แม่มาได้ไงคะ ไปเข้าไปนั่งในบ้านกันก่อน
ไม่เป็นไรจ้าลูก แม่ไม่นั่งละ ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้ว ลูกคงยุ่งๆกันอยู่ นี่เป็นผักกาดดองแม่ทำเองมากับมือ แม่เอามาฝากลูก เดี๋ยวแม่ต้องรีบไปโรงพยาบาลต่อแล้ว
โรงพยาบาลแม่ไปทำไม
คือ พ่อแกน่ะสิ โรคเก่ากำเริบขึ้นมา ตอนนี้นอนอยู่ที่โรงพยาบาล เงินทั้งหมดที่แม่มีอยู่ แม่ก็ไปจ่ายค่ารักษาให้พ่อแกจนหมดเลย ตอนเนี้ย แม่ไม่มีเงินเอาไปจ่ายให้พ่อแกแล้ว หมอบอกว่าพ่อต้องนอนโรงพยาบาลต่อ
แล้วพี่กุ้ยกับน้องดาล่ะ
พี่ชายแกน่ะเหรอ อย่าไปพูดถึงเลย วันๆเอาแต่ทำงาน ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจอะไรเลย ส่วนน้องสาวแกอะ แกก็รู้ๆอยู่ว่าฐานะทางบ้านน้องแกเป็นยังไง แม่ก็เลย อยากจะมาขอยืมเงินลูกสักหน่อย
ฟาง แม่เห็นไหมฟางกดผมแล้วเนี่ย เขาแล้วแม่เพิ่งขอเงินผมไปไม่ใช่เหรอ แม่ใช้หมดแล้วเหรอ
แม่เข้าใจ ไม่มีก็ไม่เป็นไร ผักกาดดองเนี่ย ลูกเอาเก็บไว้กินนะ
ไม่เอาแม่ไม่เอากลับไปเลยผมอยู่ในเมืองอ่ะหาซื้อกินง่ายกว่านี้ตั้งเยอะแถมยังอร่อยด้วย ผมมีธุระต่อมีงานต้องทำผมไปแล้วนะแม่แม่กลับได้แล้ว
เอ้า แล้วแม่ล่ะ
ฟาง นี่คุณ
พี่ นี่พ่อเราป่วยอยู่นะ อีกอย่างแม่ก็มาตั้งไกล พี่ให้แม่กลับบ้านมือเปล่าแบบนี้ได้ยังไง
พี่ก็นึกว่าฟางโกรธพี่ อีกอย่าง แม่ก็ลำเอียง ขอแต่เงินพี่คนเดียว ไม่เห็นไปขอเงินพี่กุ้ยกับน้องดาเลย
นี่พี่ พี่บอกว่าแม่ลำเอียงงั้นเหรอ แล้วพี่ดูของนี่ แม่อุตส่าห์ตั้งใจทำเองกับมือ แล้วเอามาให้พี่ คนอื่นเขาจะดูแล หรือไม่ดูแล ก็เป็นเรื่องของคนอื่นเขา นี่มันพ่อแม่พี่นะ ถ้าพี่ไม่กตัญญู แล้วใครจะกตัญญู พี่ เงินนี้ ถ้าพี่ไม่เอาไปรักษาพ่อพี่ ถ้าวันหนึ่งลูกเราโตขึ้นมา แล้วถามถึงคุณปู่ พี่จะตอบเขาว่ายังไง พ่อแม่ต้องลำบากแค่ไหนกว่าจะเลี้ยงเราเติบโตขึ้นมา ต้องเหนื่อยแค่ไหนกว่าจะส่งเสียเลี้ยงดูเราจนเรียนจบ พอมาวันนี้พ่อป่วยอยู่โรงพยาบาล กลับกลายเป็นแม่ที่ต้องมาขอยืมเงินกับลูกแท้ๆตัวเองแบบนี้ มันถูกต้องแล้วเหรอ พ่อแม่เลี้ยงดูเราตอนเด็ก เราก็ควรที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่ตอนแก่ ไม่ว่าเราจะลำบากแค่ไหน ขอแค่พ่อแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง แค่นี้ก็เป็นบุญมากแค่ไหนแล้วสำหรับคนเป็นลูกอย่างเรา ตราบใดที่พ่อแม่ยังอยู่กับเรา พ่อแม่เป็นคนเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้อง ถึงได้มีคำว่าครอบครัว ถ้าพ่อแม่ไม่อยู่กับเราแล้ว คำว่าครอบครัวมันจะมีความหมายอะไร นี่เป็นเงินที่หนูเก็บออมไว้ แล้วรีบเอาไปให้แม่กันเถอะ
แม่ครับแม่ แม่ ผมขอโทษนะแม่ ให้อภัยผมนะแม่
เออไม่เป็นไรหรอกลูกแม่ไม่ได้คิดอะไร
ไปค่ะแม่ เราไปเยี่ยมพ่อกันเถอะ
ไปครับแม่